แต่ว่าที่คอนก็ต้องบอกว่าเข้มข้นไม่แพ้เหมือนกันนะคะแค่คอนเนี่ยจากเดิม10เขตเลือก9เขตใช่ไหม
เลือกเก้าเขตครับแต่ในเก้าเขตคอนเนี่ยนะครับนากาซี่ขวานี่ก็โกลงไปได้ต้องสี่เขตใช่ไหม
อืม อืมนะคะ
นะครับแล้วก็ซี่น้ำเงินก็ ตีตื้นกันก็มานะครับเราต้องไปตามทางด้านของ
ผู้สื่อข่าวแล้ว
น้องสาวโบของเราเลย เลยต้องเลือกภาพด้วยกันนะ
ไอ้น้องซีโบว่าพรือมังแค่คอนแต่ว่านี้
วันนี้น้องสาว
แต่คนพร้อมสู้ค่ะพี่เบาเกรียงพี่อ้อมค่ะสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะซี
ค่ะ
กะ
โบมาแล้วค่ะ
กะ
จ้า
ค่ะพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพี่เบาเกรียงพี่ยิ่งอ้อมค่ะ
ภาพพูด
ค่ะ
มี23อำเภอกับ9เขตเลือกตั้งมากว่าสุราษฎร์2เขต
ครับ
ทีนี้การแข่งขันปีนี้ค่ะมันเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าในก้อนเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาแบ่งเป็น10เขตเลือกตั้งค่ะแต่ปีนี้โดยจำนวนประชากรที่ลดลงเอามาห้านกันแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเลือกเพียงแค่9เขตจากที่หนังเลือก9ที่หนังคิดได้แต่ไฟไม่ลุกขนาดไหน
อืม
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 แล้วก็ยังที่ยกเรียงกับพี่ยิ่งออมบอกมาว่าสีฟ้ากับสีน้ำเงินคือเบียดกันมาสรุป
ครับ
เสมอได้คนละสี่ที่หนังแล้วก็มีกล้าทำเพิ่มขึ้นมา1ที่หนังค่ะปีนี้ค่ะ
อืม
อื ม
สำหรับพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะทางด้านกกต.จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาวางเป้าไว้ที่ 75% สรุปว่าเฉียดฉิวค่ะผลอย่างไม่เป็นทางการของผู้ออกไปใช้สิทธิ์นะคะ 74.23%
ค่ะ
ทีนี้อีข้ออนุญาตอีท่ามได้ไหมแม่นี่รายเองนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เล้าเลยเล้าเลยค่ะซีโบเชิญเลยจ้า
โอเคค่ะรายเองเลยนะคะเริ่มต้นที่เขต1ค่ะเขต1สีฟ้าไปครองค่ะพรรคประชาธิปัตย์โดยคุณทรงศักดิ์มุสิกองค่ะคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 39,000 คือเขต1ในก้อนเนี่ยค่ะก็เป็นที่นั่งเดิมของประชาธิปัตย์นี่แหละแต่ว่าปีนี้ค่ะท่านสสคนเดิมเนี่ยท่านราชิตสุดภูมิเนี่ยเขาย้ายพรรคไปอยู่ภูมิใจไทย
ค่ะ
ทีนี้พอย้ายพรรคไปอยู่ภูมิใจไทยคะแนนตามลั่งคุณทรงศักดิ์ค่ะเกือบ 10,000 คะแนนเลยค่ะคะแนนของ
อ
อืม
คุณราชิตืที่เป็นซ่อคนเดิมเนี่ยตามมาเป็นอันดับ2ร้อนแรงเหมือนกันพอมาเขตซ่องค่ะเขตซ่องเนี่ยจะเป็นคุณหมอพึ่งค่ะเภสัชกรหมอพึ่งนันทวันวิเชียรเป็นครั้งแรกในการลงสมัครคุณพ่อคุณหมอพึ่งเดิมเนี่ยคุณหมอพึ่งเนี่ยเป็นผู้ช่วย
ม
ซ่าค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชมาใน
ครับ
ค่ะ
นามของภูมิใจไทยสีน้ำเงินค่ะคะแนนนำโดด 59,906 คะแนนค่ะ พอถ้าหัวเชื่อนที่หนังของใครแน่นอนค่ะเชื่อนที่หนังของประชาธิปัตย์ค่ะแต่ว่าไม่ได้เชื่อนคุณเพราะว่าโซ่เขตซ่องเดิมคือคุณทรงศักดิ์ซึ่งปีนี้ไปลงสมัครในเขตหนึ่งแล้วก็คว้าชัยชนะนั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอพึ่งในเขตซ่องเนี่ยคะแนนทิ้งห่างผู้สมัครทั้ง9คนนะคะ สูงมากเลยค่ะเพราะว่าคนเดียวกว่าไป 99,000 คะแนนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ขออภัยค่ะ 59,000 คะแนนค่ะ
อืม
พอมาเขต3โกเทขวัญใจคนคอนค่ะคุณพิทักษ์เดชเดโชนะคะนามสกุลพี่อ้อมปีนี้เป็นซ่อซ่องคนนะคะนครศรีธรรมราช
จ้า
ทางแม่และลูกค่ะเขต3คุณพิทักษ์เดชโกเทเนี่ยมาในนามของพรรคประชาธิปัตย์
ต้องนับสามคนเลยต้องนับคุณชัยชนะด้วยแล้วกันน้องโบ
คุณชัยชนะใช่คุณชัยชนะเป็นบัญชีรายชื่อเลยไม่ใช่แบ่งเขตเลย
เป็นสามเลยนะครับอย่าบวกซี่เป็นปัจจรีนะ ค่ะ
ค่ะคุณพิทักษ์เดชเดโชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคะแนน
ค่ะ
47,554ค่ะโดยคนเดิมของเขต3เนี่ย
ครับ
เป็นพรรคเดิมคือพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละอย่างขวาของเขต3ไปได้บีภูมิใจไทยมาประมาณ 10,000 เสียงค่ะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ทางด้านของเขต4ค่ะทีนี้เป็นคุณแม่ค่ะ คุณกนกพรเดชเดโชหรือว่านายกต้อยนะคะหลังจากออกหักการเป็นนายกอบจ.เมื่อ
นายกต้อย ครับ
อืม
ปลายปี 2567 ค่ะคราวนี้มาในนามของซ่อซ่อแหละค่ะพรรคประชาธิปัตย์คะแนน
ค่ะ
44,890 คะแนนค่ะโดยเดิมที่หนังของเคซี่ก็เป็นประชาธิปัตย์ค่ะแต่เป็นร้อยโทยุทธการรัตนามาศ
อ
รอบืนี้ร้อยโทยุทธการรัตนามาศค่ะลงสมัครในนามของพรรคกล้าธรรม
ม
คะแนนตามมาเป็นระดับ2ค่ะอยู่ที่
อืม
1ตามอยู่ 11,000 คะแนนเขต5ค่ะนี่และเขต5คือเป็นสีเขียวหนึ่งเดียวของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณ
อ๋
ค่ะ
สมศักดิ์แสงอารยกุลนะคะ
อ ครับ
โดยคนจะรู้จักในนามของกูชาวค่ะมา
อ๋อ
ในพรรคกล้าธรรมค่ะคะแนนได้ไป 36,800 คะแนนที่นางเดิมของเขต5ค่ะ
คิดคิด คิดง่ายในพื้นที่อำเภอได้กันน้องโบพอรู้ไหม
บ้านพี่เจค่ะได้ไว้รอเด็กเก้นในคืนทักมาตี3ว่าบ้านแกได้เขต 3
อ๋อ
อ่า
เขต5 ค่ะได้กล้าทำเส้นหวานนะคะลองทำพี่เจเลยอีกรอบหนึ่งนะคะน้องก็ไม่ค่อย
ค่ะ
กับแต่จะว่างนะโกชัย
มั่นใจ ค่ะจะว่างใช่ค่ะ
อืม
อืม
ที่นี่ค่ะเขต5ของโกชาวเนี่ยค่ะคะแนนได้มา 36,800 คะแนนค่ะเดิมเป็นพรรคประชาธิปัตย์ครองที่นั่งอยู่คือคุณชัยชนะเดชเชโชแต่ปีนี้คุณชัยชนะไปได้เป็นซ่อของ พรรคตัวบัญชีรายชื่อโดยของพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะคะ
ค่ะ
ขยับไปปฏิริษีครับ
ใช่ค่ะเขต6ค่ะเป็น คุณจอมไกรสวัสดิวงศ์ค่ะพรรคประชาธิปัตย์นะคะคะแนน 43,293 คะแนน ที่นั่งเดิมเป็นของพรรคประชารัฐคือคุณสุธรรมจริตงามค่ะแล้วก็เขต7อันนี้ร้อนแรงนะคะคุณอภินันท์สโมสรในนามของพรรคภูมิใจไทยได้มา 38,680 คะแนนถ้าว่าร้อนแรงพันปลื้อคุณอภินันท์สโมสรหรือว่าน้องแวนเนี่ยค่ะอายุเพิ่งครบ27ปีเด็กเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อที่ว่าเวทีปลาไส้แตกนั่นใช่ไหมตอนไปปลาไส้
อื ม
ใช่แล
อะอื้
วใช่แล้วค่ะหน้าตาดีนุ่มล่อตัวเล็กนะคะพูด
ม
อืม
เก่งชัดถ้อยชัดคำและก็เป็นที่จับตามองเพราะว่าเป็นผู้สมัครที่อายุน้อยที่สุดในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและเขาก็คว้าชัยไปครองโดยดีกรีของนักศึกษาบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและก็เป็น
อืม
บุตรของนักการเมืองท้องถิ่นนะคะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สสเดิมของเขต7เนี่ยค่ะก็จะเป็นคุณกองเกียรติ กิจสมบัติซึ่งรอบนี้เนี่ยโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปนะคะ
อืมนะครับบิ๊กโอครับ
ค่ะใช่ค่ะเขต8ค่ะได้คนนี้นอนมานะคะคุณอวยพรศรีชวลิตค่ะพรรคภูมิใจไทยคะแนนออกมา 54,040 คะแนนค่ะนอนมาอย่างแท้จริงเดิมคุณอวยพรศรีเนี่ยเป็นสสเขต9ค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็ย้ายพรรคนะคะมาอยู่ภูมิใจไทยในรอบนี้เขต9ก็นอนมากค่ะผู้ยิ่งที่ไม่เคยแพ้ใครค่ะคุณพิมพัทราวิชัยกุลสสปุยนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นะคะมาในนามของพรรคภูมิใจไทยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ในบ้านสีฟ้าย้ายมาบ้านสีน้ำเงินนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่คือภาพรวม9เขตในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เรื่องของคะแนนบัญชีรายชื่อนะคะนำโดดมาโดยสีฟ้าค่ะอยู่ที่ 488,589 คะแนนค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เอาเลยกับนะสามซี่นะนครนะ
อืม
สามซี่ค่ะแซมโดยสีเขียวตรงกลางนิดหนึ่งค่ะ
สามซี่ สี่ซี่น้ำมึนน้ำมึนน้ำมึนกว่าแล้วก็
อืม น้ำเงินฟ้า
ขาวกันใช่ค่ะ
เกี้ยว สี่สี่หนึ่งนะ
อื
ค่
โอ้
ม
ะ
โอเคชัดเจน
ครับ ชัดเจนนะครับก็
ชัดเจนไม่ต้องทำไรทีนี้อยากอีฝากเน้นย้ำสักนิดนึงค่ะว่าใครที่ไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงและแรกแต่ว่านะคะก็อย่าลืมว่าช่วงวันที่9ถึง15กุมภาพันธ์นี้
ครับ
ออกไปเรียกว่าแจ้งการไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวคุณจะเสียสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ9 ถึง15 กุมภาพันธ์หลังการเลือกตั้ง7วันค่ะพี่ปากเรียงพี่ยิ่งออมค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณหมาครับขอบคุณหมากับน้องซีโบครับ
ค่ะขอบคุณน้องซี่โบ พี่เบาเกงว่าสู้อะไรเสียงว่าวันนี้นะ
ยินดีค่ะ
อ่า
ต้องสู้ทุกวันสิน้องทราบพี่ปากเรียงนะ
โอเค
อ่ะ
เท่านี้ค่ะน้องซี่โบค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าไปแค่ตัดบอสขอบคุณค่ะสวัสดีค่
เออ
<laughs>
เลือก
ะ
ขอบคุณค่ะน้องซี่โบนะคะ
เลือก เลือกรูปผู้สื่อข่าวมาช่วยว่าผู้สมัครรอ
<laughs> อ่ะคุณอุมาพรอำภาสุวรรณผู้สื่อข่าวจาก
อ่า
NBT นครศรีธรรมราชที่ว่าดุเดือดจาก10เลือก9ก็ผังแย่ๆก็แบ่งไปครึ่งครึ่ง
อ่า ครึ่งครึ่งนะครับประชาธิปัตย์ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านแยกประชาธิปัตย์เพราะเป็นบ้านของรองหัวหน้าพรรคคุณ
อืม อืม ค่ะ
ชัยชนะเดชเดโชนะครับนะ
ค่ะ
ก็ยังคงรักษาพื้นที่ไว้ได้คุณชัยชนะนี่เป็นรองหัวหน้าพรรคก็อยู่ปฏิริษีลำดับที่2ประชาธิปัตย์นี่ก็ได้ถึง20เก้าอี้นะเพราะนี่ก็คือหนึ่งในสสก็เท่ากับสสนครศรีธรรมราชเนี่ย5คนเลยนะถ้ารวมคุณชัยชนะเดชเดโชนะครับ
อืม อืม ค่ะ
5คนเนี่ยเป็นเดชเดโชจะ ทราบไหม <laughs> 3คนนะ
อืม